ບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ, ວັນນີ້ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ຊ່ອງບ່າວກີສີດາ. ມື້ນີ້ກໍກົງກັບວັນຄຣິສມາດ ໜາວ ທຸກໆປີຈະໜາວ. ມື້ນີ້ກໍເປັນອີກປີທີ່ໜາວທີ່ສຸດ, ໜາວທີ່ສຸດຈົນໄດ້ຜິງໄຟ, ຜິງໄຟນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໜາວແຮງ. วันนี้ 25 เดือนธันวา ปี 2023 นะทุกคน อากาศหนาวมากเลย ทุกคนอยู่ประเทศไทยหนาวบ้างไหม วันนี้หนาวไหม วันคริสต์มาสปีนี้หนาวไหม ที่ประเทศไทยหนาวไหม หรือว่าอยู่จังหวัดอะไรหนาวบ้าง ช่วยคอมเมนต์ด้วยครับ ตอนนี้อยู่ประเทศลาวหนาวมากเลยทุกคน หนาวมาก ดู ผมผิงไฟนะทุกคนนะ อากาศหนาวมากเลยทุกคน วันนี้ลูกผมก็นอนแล้วนะ ลูกผมนอนแล้ว ส่วนผมก็มาผิงไฟ เดี๋ยวผมก็ไปนอนนะทุกคนนะ มันหนาวนะ อากาศมันหนาวมากเลยทุกคน เจอกันคลิปหน้านะทุกคน ມີສ່ຳນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ບາຍບາຍ เจอกันคลิปหน้าจ้า วันนี้คลิปสั้นนะ บ๊ายบาย.